คนเห็นว่ามันขายดีนะ
จะเดินโตแน่
โอ้ยอาทิตย์หนึ่งแล้ว
เออเห็นตัวเลย
มันได้เดียว
อาทิตย์หนึ่งได้เงินหลายหมื่นเดะ
เนี่ย
เฮ้ยว่ามึงเฮาคือ
ก็ถ้าไปเปิดร้านตำหูไก่ปิ้งไก่มันเข้ามาขายดี
น้องเป็นคนอีสาน
นี่ไง
ไลฟ์สดหมาน้อย กับเอื้อยมัน
อืมพอแล้วไลฟ์สดหนูลูก
อ้าว
มันไม่ที่กล่องอีหนุ่ยคือบ่เห็นหลาย อาจจะเสียบ่ได้เลยติ
อืม
ไลฟ์สดขอเงินนี่ไวไว โอ้ย โอ้ เออ เอาเอา บ่มีคนเบิ่ง
ใส่ตัวลง ไปสเต็ปนั่นอีกแหละ
หือ
ไป
แต่ว่าทันมีคนเบิ่งอยู่
โอ้ยพ่อไล่เฮ็ดหยัง โอ้ย
บ่เห็นหนูเห็นแต่นี่
<chuckles> อ้าว คือ
มันอาบน้ำก็เจ๊
ผมบ่มักไลฟ์สด
เอาไปกินอย่างอื่นมาม่ะ
ทำไม
อยากไป
ผมบ่มักไลฟ์สด
บอกเลย
ขี้เดียจขี้เดียจเด้ออันออกสื่อ ของของหนูนี่ยังเฮ็ดได้
ก็คือเฮ็ดเพื่อน้องมาตอน
แม่น
ปฏิเสธบ่ได้
ทำเพื่อน้อง
รสอีหยังบุ
อิหยัง ไปสิโอ้ย
ต้องกินก็ได้พอ
อืม
เติมกินแหน่
กิน
เอากินน้ำส้มอ่ะ ใจเลยใจใจ
โอ้ยสิทายหยังอ่ะพ่อ
<laughs> เอาหมาน้อย
ลูกไปอ่านเอาอยู่หน่อยลูก
อือ
ไห้แล้วโอ้ย
หมาน้อย
มันหายมันไม่เห็นไม่ผลเรียนอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
กินนมกินนมเลยเว้ย เออ โอ้ ว่าสิซื้อหมูกระทะเอื้อยก็หน้าบูดล่ะ ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยืนเหรอ
เฮ้ยนี่แต่หันนี่มันนี่มันนี่มัน
เว้าเงียบถูกตี อีหล่าเงียบแล้วลูก
อีปะไอ้กล้อง
โอ้ย คนกำลังเบิ่งนี่สิบเจ็ดคนนี่
ยิ้มยุ่งหลายยิ้มเว้ย
ยิ้มยิ้มไปไสล่ะ คนกำลังเบิ่งนี่ไวไว กินข้าวเด้อครับ ทอดปลา ทอด โอ้ย กับตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บกับเมียคนงามข้อยนี่
เฮ้ย หาเฮ็ดหยังล่ะลูกตัวบ้าเลยลูกก็ได้
อืม
ลูก
เอาหยิบไปใส่ละบัด <laughs>
บอกว่ายุ่งลายยาวหลอกออกไปอีนั่นก็
เอาเฮ็ดแนวใดบัด อ๋อ